ผมจะคุยกับผู้หญิงอย่างไร ให้เขาเนี่ยอยากเป็นแฟนกับเรา เวลาที่คุณอยากให้ผู้หญิงประทับใจคุณหนึ่งครับ อย่ามองผู้หญิงเป็นเวลครับ วิธีการนะครับ เวลาที่คุณอยากให้ใครประทับใจคุณเนี่ยคุณต้องมองว่าเราเนี่ยระดับเดียวกัน วิธีการสื่อสารเนี่ยของคุณมันจะปรับได้ทันทีว่าอ๋อเขากับเราก็ระดับเดียวกัน เพราะงั้นเนี่ยวิธีการคุยต่างๆ คุณจะไม่เกรง3ครับ ถ้าคุณยิ่งอยากให้ผู้หญิงประทับใจ จงทำให้ผู้หญิงเห็นอนาคตครับว่าการคบหากับคุณเนี่ยชีวิตของเขาเนี่ยจะมีความสุขอย่างไรครับ4นะครับอยากให้ผู้หญิงประทับใจ ความอ่อนหวานและความทนุถนอมเป็นสิ่งสำคัญที่สุด หลายคนเนี่ยเวลาอยากให้ผู้หญิงประทับใจนะครับ คือบางครั้งเนี่ยคุณไปใช้ถ้อยคำบางอย่าง ที่มันทำให้ผู้หญิงรู้สึกแย่ บอกแล้วเตือนแล้วว่าแล้วทำไมไม่ฟังทำไมหัวสมองถึงไม่จดไม่จำไม่ได้ครับ ผู้หญิงต้องการการทนุถนอมนะครับ ต้องการความอบอุ่น และต้องการพื้นที่ปลอดภัยเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามแต่ถ้าคุณอยากได้ใจผู้หญิงจงทำตัวเองเป็น safe zone ทำตัวเองเป็นพื้นที่ปลอดภัย และสร้างความทนุถนอมให้เขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วมันปลอดภัยก่อน แล้วหลังจากนั้นเขาจะให้หัวใจคุณเองครับนะครับจริงๆเรื่องนี้ไปทบทวนในคอร์สสั่งรักผมเคยอธิบายไว้หมดแล้ว ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรัก ราคาเต็มของคอร์สนี้เนี่ย 8,900 บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้อยู่ที่ 990 บาทครับ ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งแอดมินได้ที่ LINE แอดได้เลยครับ